อาชีพหลักของพี่น้องเกษตรกรบ้านปลายนา หมู่ 11 ตำบลบ้านตึก อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ส่วนใหญ่ก็คือการทำนา แต่ว่าในปีนี้ก็จะมีความเสี่ยง เพราะต้องอาศัยฟ้าฝนเป็นปัจจัยสำคัญ อีกทั้งราคาข้าวในปัจจุบันก็ผันผวน ทำให้กลุ่มเกษตรกรที่นี่เริ่มมองหาอาชีพเสริม เพิ่มพูนรายได้ และยกระดับความเป็นอยู่ ทางกลุ่มสตรีบ้านปลายนา จึงรวมกลุ่มกันเลี้ยงกระบือ เพื่อเพิ่มรายได้จากการทำนาค่ะ
มัดไว้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
เดิมทีเลยอะค่ะ ลักษณะภูมิประเทศของตำบลบ้านตึกอะนะคะจะเป็นที่ราบเชิงเขาซึ่ง จะเหมาะที่จะทำการเกษตรเฉพาะในช่วงหน้าฝนถ้าหน้าแล้งเนี่ยจะทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าน้ำมันไม่ค่อยมีอะเนาะก็เลยว่าลองคิดกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงที่จะหาอาชีพเสริมช่วยเหลือครอบครัวดีก็เลยลองหารือกันแล้วพอดีว่าพี่ประธานกลุ่มอะเขามีพื้นที่ที่สำหรับที่จะเลี้ยงควายเขามีคอกควายเดิมอยู่แล้ว ก็เลยลองหารือกันว่าถ้าเราจะเลี้ยงควายเนี่ยจะดีไหม แล้วถ้าหากว่าเลี้ยงควายจะเอาเงินทุนที่ไหนมาเลี้ยงเพราะว่าเงินทุนก็ค่อนข้าง ขัดสนกันนะคะก็เลยหารือกันว่า มันมีกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งเขาให้การสนับสนุนนะคะเรื่องงบ ให้กู้ดอกเบี้ยต่ำมาเนาะก็เลยลองทำเรื่องยื่นไปที่ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ
กลุ่มเลี้ยงกระบือบ้านปลายนาได้รวมสมาชิกสตรีตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป เขียนโครงการขอรับเงินทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัยในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปีนำไปจัดซื้อกระบือมาเลี้ยงจำนวน 5 ตัว และสามารถขายนำรายได้มาคืนกองทุนจนครบไปแล้ว 1 รอบ เมื่อเริ่มประสบความสำเร็จก็เริ่มมองเห็นช่องทางในการขยายโอกาสของอาชีพการเลี้ยงกระบือ กลุ่มนี้จึงยื่นความประสงค์ขอรับการสนับสนุนเงินทุนเพิ่มเติมเพื่อนำไปจัดซื้อกระบือให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นซึ่งนำไปสู่กำไรจากการขายที่มากขึ้นทำให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้โดยเฉลี่ยเดือนละประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาท นับว่าสตรีได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและครอบครัวอย่างคุ้มค่ามากเลยค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยอย่างหลักๆนี่คือเป็นกองทุนที่ให้สนับสนุนเรื่องเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำซึ่งของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยให้ร้อยละ3 บาทเนาะแต่ถ้ากลุ่มองค์กรอื่นก็จะ7 บาท8 บาท9 บาทอย่างเงี้ยจะค่อนข้างต่ำกว่าที่อื่นแล้วก็จะมาให้การสนับสนุนในเรื่อง อาชีพเรื่องส่งเสริมอาชีพเรื่อง ความเข้มแข็งของสตรีอะค่ะ ให้ความช่วยเหลือสตรีที่เขาเกิดปัญหาเนาะก็คือณตอนนี้เนี่ยค่ะ ขยายโครงการไปว่าโครงการต่อไปเนี่ยเราจะ เพิ่มจำนวนควายให้เป็นจากเดิมที่เราขอไป5ตัวเนาะตอนนี้ขอเพิ่มไปเป็น9ตัวค่ะคือเลี้ยงให้เยอะขึ้นคอกใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วเงินปันผลที่เราได้กันมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปลงทุนทำอย่างอื่นได้สมาชิกบางท่านเนี่ยเอาไปลงทุนค้าขายไปลงทุนซื้อจักรมาเย็บผ้าอย่างเงี้ยค่ะก็ต่อยอดไปอาชีพเสริมส่วนอื่นมาได้อีกอะค่ะ
การที่สตรีกลุ่มนี้เลือกการเลี้ยงกระบือเป็นอาชีพเสริมก็เพราะเป็นงานที่ไม่ยุ่งยาก ส่วนใหญ่เป็นการเลี้ยงแบบไล่ต้อนสัตว์ไปกินหญ้าในทุ่งกว้างกลางนาที่ว่างเว้นจากการเพาะปลูกหรือทุ่งสาธารณะ รวมทั้งแปลงหญ้าที่เลี้ยงไว้ อีกทั้งทางกลุ่มก็มีโรงเรือนเลี้ยงกระบือ จึงไม่ยุ่งยากสำหรับสมาชิกกลุ่มในการเข้ามาช่วยกันดูแล แต่โดยหลักแล้วก็จะมีพี่เทียมสุริยันพ่อบ้านของหนึ่งในสมาชิกมาช่วยดูแลพาฝูงกระบือไปกินหญ้ากินน้ำที่อยู่นอกทุ่ง ดูแลจนกระบือกลับเข้าคอก รวมถึงการทำความสะอาดคอก และเก็บเกี่ยวหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้มาให้กระบือกิน เพื่อลดต้นทุนในการจัดซื้ออาหารด้วยค่ะ
ในเรื่องของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่อำเภอศรีสัตว์นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่ากองทุนเนี่ยได้เข้ามาส่งเสริมให้สตรีได้มีอาชีพทำ โดยการรวมกลุ่ม ซึ่งปัจจุบันเนี่ย การที่จะมีอาชีพเสริมเนี่ยต้องใช้ทุน กองทุนนี้เนี่ยซึ่งเป็นกองทุนที่ให้กับสตรีที่มาประกอบอาชีพเนี่ย มีกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่สตรีในตำบลในหมู่บ้านเนี่ยได้ใช้เงินทุนตัวนี้มาประกอบอาชีพ เช่นกลุ่มนี้นะรวมกลุ่มกัน 5 คน แล้วก็กู้เงินมาประกอบอาชีพ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะสร้างรายได้ให้กับสมาชิก ปีนี้ก็เพิ่มทุนอีก ซึ่งตอนนี้กำลังของบประมาณ ขอคำเรื่องกู้เงินเพื่อจะเอามาเลี้ยงรอบต่อไปนะครับ ส่วนในกลุ่มต่างๆ ซึ่งในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ย สตรีที่กู้เงินไปเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้กับครัวเรือน มีรายได้เพิ่มขึ้น และสามารถนำเงินมาใช้คืนกองทุนได้ครบทุกกองทุน
ความสำเร็จของกลุ่มเลี้ยงกระบือบ้านปลายนา ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า หากมีการเริ่มต้นด้วยคุณค่าและความสามารถของตัวเอง ต่อยอดด้วยการมีแหล่งเงินทุนที่สนับสนุนอย่างจริงจังและจริงใจ ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสุโขทัยก็ทำให้อาชีพพื้นฐาน เติบโตไปสู่ความสำเร็จในการสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และชีวิตที่มั่นคงให้กับครอบครัว และชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ มาศรีสัชนาลัยทั้งที นอกจากจะมีความเข้มแข็งของกลุ่มเลี้ยงกระบือบ้านปลายนาให้เรียนรู้กันแล้ว ห่างไปเพียง 3 กิโลเมตร ยังมีชุมชนบ้านนาต้นจันทร์ซึ่งเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีที่อยู่ในตำบลบ้านตึก มีความเข้มแข็งในด้านของการอนุรักษ์ธรรมชาติ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ให้แวะไปเที่ยวชม สัมผัสวิถีชีวิตของคนในชุมชน รวมถึงกราบสักการะรูปปั้น อนุสาวรีย์เจ้าหมื่นด้งนคร เพื่อความเป็นสิริมงคล ไปแล้วจะรู้ พักค้างได้สัมผัสธรรมชาติ แล้วจะรักวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ค่ะ